หลังพายุออกครับ เริ่มมีแดด ตอนนี้ก็ทยอยตัดหญ้าคันแทครับ ให้ควายกิน อีบอดกำลังฮ้องหาหมู่ นำหมู่บ่ทัน ตอนนี้ปล่อยมาเล็มอยู่ฝายครับ คันแทก็ขาดจนเบิดหม้องที่ขาดแล้ว ข้าวก็กำลังถอกออกฮวงแล้วครับ แต่ขาดแฮง ขาดเกือบทุกหม้องแล้ว ฝนมาแฮง ข้าวดอก็ออกพรรษาแล้วน่าสิได้เกี่ยวครับ ข้าวดออยู่ทางโน้น แม่เหียนออกลูกแล้วครับ แต่ว่ามันออกบ่ได้แล้วมันมันตายในท้องครับ ร่วงออกมาลูกบ่ยังแล้ว เสียดายอยู่ครับ เป็นตัวแม่อีกต่างหาก ลูกแม่สองท้องซ้อนเลย ค่อยบำรุงใหม่ รอท้องใหม่ครับ น้ำไหลตลอดเลยครับช่วงนี้ ฝายก็ขาดแล้ว เหลือแต่ฝาย สปก.ขุดกั้นไว้มันยังมีน้ำค้างอยู่ แต่ฝายที่เป็นฝายเก่ามันขาดแล้ว เดี๋ยวหอบให้กิน เดี๋ยวหอบให้กิน ถ่ายคลิปก่อนแม่นี่ก็ท้องแล้วครับ นมกำลังเป็นเต้าหย่อนลงมา น่าสิได้หลายเดือนแล้วครับ แต่อีบอดบ่ทันได้ไปไสมาไส ยังจ่อยกว่าหมู่อยู่ครับ มันบ่ทันหมู่ปานใด กินไปตามประสามัน อีกแม่หนึ่งที่ท้องคือแม่ที่อยู่ตัวเดียวนะครับ น่าสิหลังปีใหม่ แม่นี่ลูกตาย จั่งเอาใหม่ท้องหน้าอีหล่า นี่ลูก ลูกที่มาอยู่นำตัวแรกครับ เป็นตัวแม่คือกัน บายซื่อดอก ได้ขวบแล้วครับ สูงร้อยซาวกว่าอยู่ครับ อันนี้แม่อีกแม่หนึ่งที่ท้องครับ ตอนนี้ก็เหลือท้องสองแม่ครับ หลังปีใหม่เบิด แม่นี่ยังบ่ทันได้ท้องครับ ควายสองขวบแล้ว แต่ยังบ่ทันได้ขึ้น อันนี้บอดครับ เล่มไปเรื่อย บ่ใครทันหมู่ กินหญ้าเพลินบ่ทันหมู่ก็ฮ้องหาหมู่ก้องทุ่ง เข้าถอกแล้วครับ แต่ขออย่าล้มพอ พ่อพันธุ์บักหัวโต ลอยกินหญ้าก่อนหมู่แล้ว นี่ครับ ควายขวบแซงอีดอน อีดอนขวบกว่าแล้ว บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ หนาอยู่ครับ แต่ว่าหั้งบ่สูงขึ้น ควายเด็กน้อย ตอนซื้อมาใหม่ใหม่ แม่นี่ออกได้เดือนสองเดือนยังต่ำกว่ากันหลาย แต่ตอนนี้แซงแล้ว สูงกว่าแล้วเหลือแต่ความหนา ทันได้ทัน นี่ก็ขาด ขาดน้ำเข้านาขาดทับกันไปอีกเลย